ภาคห้าครับท่านผู้ชมครับ ได้ทำการตั้งด่านสกัดจับนะครับ ที่แถวแถวตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
ในระหว่างที่ทำการตรวจสอบแล้วก็ตั้งด่านอยู่นั้นนะครับท่านผู้ชมครับก็พบรถต้องสงสัยครับสองคันด้วยกันคุณสุชาติ
ครับ
ขับมาอยู่ดีๆนะครับพอเจอทางเลี้ยวเบี่ยงนิดนึง
อืม
เลี้ยวออกเลยรีบออกเลยสองคันทางตำรวจเขาก็สงสัยเอ๊ะ
อืม ครับ
ไอ้รถสองคันนี้ผิดปกตินะคุณสุชาตินะ
ครับ
ก็ขับรถไล่ล่าติดตามไปครับจนกระทั่งนะครับตัดสินใจครับใช้รถตำรวจนะครับเบียดนะครับเพื่อให้รถเนี่ยหยุด
อืม
หลังจากที่รถคนร้ายหยุดแล้วนะครับก็ทำการตรวจสอบนะครับก็พบว่าเป็นรถเก๋งนะครับยี่ห้อโตโยต้ายาริสนะครับทะเบียนเชียงรายนะครับแล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับเอาไว้ได้หนึ่งรายด้วยกันก็คือนายสุชาติอีกเหมือนกัน
ครับ เอ๊ะวันนี้สุชาติเยอะนะ
แซ่ผ้า
ครับ
แซ่ผ้านะครับอายุยี่สิบสามปีนะครับแล้วก็นายแซ่แซ่สมแซ่ลีอายุยี่สิบปีนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อทำการตรวจสอบภายในรถนะครับก็พบกับยาบ้านะครับจำนวน
ครับ
สามแสน เม็ดด้วยกัน
ครับ
นะครับโอ้โหเยอะ
อืม เอ๊ะวันนี้เป็นอะไร คุณจิรเดชนะฮะ
วันนี้คุณทั้งนั้นเลยครับ
ครับ สงสัยจะต้องถามโปรดิวนะฮะโปรดิวดูแล้วว่าเอ๊ะวันนี้ไม่ว่าเหตุการณ์อันไหน
ครับ
ยาเสพติดยาก่อเหตุลักลงลักรถนะฮะ
ครับ
ชื่อสุชาติทางนั้นเลย
หมด
แต่สมมติวันนี้วันสุชาติโลกแน่เลย
อ่าสงสัย
วันสุชาติโลกนะครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่จังหวัดเชียงรายใช่ไหมครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณจิรเดชนะครับ
ครับ
บ่ายโมงครึ่งนะครับ รองเลขาธิการปปสพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะครับ แถลงจับกุมนายสมพงษ์เขียวพระอินทร์อายุ สี่สิบ ปี กับนางบางบาหยันผุเพชร ชาวลาวอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับท่านผู้ชม อันนี้พร้อมกับยาบ้าอีก สองแสน เม็ด หลังจากที่มีการสอบสวนขยายผล ปรากฏว่ามียาบ้าอีก สามแสน เม็ด
ครับ
โอ้โห เยอะอะไรสักขนาดนั้นนะ ในขณะที่ยาไอซ์หกกิโลกรัมนะครับ ตำรวจเขาไปสอบประวัติของนายสมพงษ์นะฮะ ปรากฏว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงๆเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ
มีประวัติที่ต้องบอกว่าถูกจับกุมนะฮะในคดียาเสพติดสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครอบครองยาบ้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เม็ด
ครับ
ศาลจำคุก สั่งสั่งจำคุกนะฮะ สิบสอง ปี สารภาพ ลดโทษครึ่งหนึ่ง จำคุก หก ปี ปล่อยตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สี่สิบเจ็ด ครั้งที่สองนะครั้งที่สองไม่ผ่านไปไม่กี่ปี คุณจิรเดช
ครับ
แปด กรกฎาคม ห้าสิบสี่ ถูกจับอีก แล้วก็หลบหนี แล้วก็มาถูกจับกุม
อือ นั่นน่ะสินะฮะ
โอ้โห นี่
คือยาบ้าเนี่ย
หนีไม่ หมดจริง
ตำรวจนี่สงสารสงสารตำรวจเหมือนกันนะ
ๆ ครับ
จับกันจนเหนื่อยอะนะครับ
จับเหนื่อย
จับเหนื่อยอะ
คือยาเสพติด
แล้วมันก็ทะลักทะลักแล้วทะลักอีกอะฮะ
ครับ ครับ เลขาธิการปปส.บอกว่าสองผู้ต้องหานะท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ
เป็นเครือข่ายนักยาค้ายาเสพติดพันโทยี่เซ
อ๋อ โอ้นี่
โอ้โหนี่คือข่ายเยอะมาก
ไม่ได้เลยนะคนนี้
นะรู้จักแล้วฮะ
ราชาเลยนะ
รู้จัก
รู้จักตามสื่อ
อ๋อตามสื่อนะครับดังมากพันโทยี่เซ
<laughs> ส่วนตัวไม่รู้จัก ครับ
นะครับแล้วก็มีรางวัลนำจับนะครับในช่วงแรก ตำรวจเขาตั้งรางวัลนำจับหนึ่งล้านบาทแต่ว่าต่อมานะครับเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
รางวัลสูงเป็นห้าล้านบาทแล้วนะ
โอ้โห
ห้าล้านบาทแล้วนะ
เยอะนะ
สำหรับท่านผู้ชมเจอหน้าเจอตาพันโทยี่เซแจ้งเบาะแสไปได้ที่ปปส
ครับ ครับ
เลขาธิการปปสบอกมีเงินให้ห้าล้านบาท
ห้าล้านบาทนะฮะ
ห้าล้านบาท
ก็ ช่วยๆกันครับ
ครับ
ถ้าเจอเบาะแสนะครับแล้วก็ช่วยแจ้งไปนะครับทางปวสหรือหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะครับอ้าว
อืม ครับ ครับอืมเอาไปขยะติดเชื้อกันหน่อยไหมฮะ
เราไปที่พระนครศรีอยุธยากันสักนิดนึงครับ
ยังอยู่ที่เดิม
อ่านะครับ
อ่ายังอยู่ที่เดิมยาเสพติดขยะติดเชื้อใช่ไหมฮะครับ
ครับ ในเรื่องของขยะติดเชื้อนะครับวันนี้ครับ คุณวิทิตปิ่นนิกรนะครับซึ่งเป็นนายอำเภอท่าเรือนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับบอกว่าที่บริเวณริมคลองระพีพัฒน์นะครับแถวแถวตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือนะครับมีขยะนะครับมีคนนำเอามาทิ้งไว้นะครับซึ่งจากการตรวจสอบนะคุณสุชาติ
ครับ
เจ้าหน้าที่เขาลงไปตรวจสอบโอ้โหตกใจเลยนะครับ
ครับ
ก็ไปพบกับกองขยะนะครับมันไม่ใช่ขยะธรรมดาคุณสุชาติ
ครับ
เป็นวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ของโรงพยาบาลนะครับจำนวนมากนะฮะอย่างเช่นเป็นสายน้ำเกลือนะครับถุงน้ำเกลือถุงเลือดเข็มฉีดยา
อืม ครับ
เครื่องมือแพทย์นะครับซึ่ง ตาม เจ้าพวกอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยคุณสุชาติ
ครับ
เขาได้ทำการตรวจสอบแล้วก็พบรายชื่อของโรงพยาบาลด้วยแต่ว่าผมจะไม่กล่าวอ้างนะ
อืม ครับ
นะครับโรงพยาบาลหลายๆแห่งเหมือนกันนะครับอย่างเช่นที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่จังหวัดทางภาคเหนือแถวๆภาคอีสานก็มี
ครับ
นะครับ รวมน้ำหนักทั้งสิ้นครับท่านผู้ชมครับประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมด้วยกันนะครับทีนี้เนี่ยในอำเภอท่าเรือก็ระบุนะครับบอกว่า ขยะติดเชื้อดังกล่าวนะครับคาดว่าน่าจะเป็นของผู้รับเหมาที่ไปรับเหมาจากโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็นำมาทิ้งไว้ที่บริเวณแห่งนี้เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปรับ
ครับ
รับฟังนะครับจากคุณวิทิตปิ่นนิกรครับ
จากการตรวจสอบกองขยะครับที่มีผู้มาทิ้งนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ พบว่าเป็นขยะที่มาจากโรงพยาบาล นะครับ ประมาณ สามสี่ แห่งในขณะนี้ที่ตรวจสอบได้ครับ ก็เป็น ขยะที่ติดเชื้อ ตามตามสภาพที่ใส่ถุงแดงมานะครับ ก็มีพวกเข็มถุงน้ำเกลือ นะครับ แล้วก็ ถุงมือวัสดุการแพทย์ต่างๆ ที่ใช้แล้วไม่ทิ้งนะครับ ก็ก็ลักษณะขยะก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ในเรื่องของการกำจัด ขยะปลอดเชื้อเนี่ยนะครับ วิธีกำจัดก็คือต้อง เข้าไปสู่การทำลายที่ถูกวิธีนะครับ ต้องเข้าไปทำลาย ที่โรงทำลายขยะปลอดเชื้อโดยเฉพาะนะครับ ทางเราที่ร่วมกับทางอำเภอ โดยท่านนายอำเภอนี้ก็จะดำเนินการนะครับ ไปที่ ที่ท่านนายอำเภอให้ให้นโยบายมาก็คือคงต้องเอาไปที่โรงงานกำจัดเชื้อที่บางปะอิน ก็จะดำเนินการหลังจาก
ครับ โอ้โหนี่ก็เจอเยอะนะคุณจิรเดช
นะครับ ครับ คุณสุชาติเชื่อไหม
เออเอาไปทิ้งก็ได้ ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นขยะธรรมดาอย่างถุงพลาสติกนะครับขยะในครัวเรือนเนี่ย
ครับ อืม
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะไม่ว่าเลยสักคำแต่นี่เป็นพวกขยะที่ตามโรงพยาบาลไงติดเชื้อไง
อ๋อ ติดเชื้อ นี่ถ้าสมมติว่าใครครับ
บางคนเนี่ยอย่างสมมติเนี่ยไปถ่ายเลือดมาเนี่ยเนี่ยดูดิเห็นไหม
ครับ
เป็นถุงเลือดอย่างเงี้ยเกิดว่าไอ้เจ้าถุงเลือดเนี่ยมี
เออ
เอช ไอ วี ทำไงอะ
โอ้ อันนี้น่ากลัว
ถูกไหม
กรณีคือมันเหมือนแบบมีพาหะไงคุณจิรเดชไปเจอขยะติดเชื้อทิ้งลักษณะแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
หนูไปแทะ หนูไปกัดไปกินหมาแมวอะไรฮะ
โอ้
หนูแทะคนมาจับหนู เอาหนูไปกิน
อ่า
โอ้โห นี่มันแพร่ไปเลยนะ
โอ้โห
แพร่เป็นวงจรเลยนะ
แล้วตรงนี้เป็นเกือบเกือบทุ่งนาด้วยนะ
โอ้โหคือนี่ทุ่งนา
โอ้โหนี่คุณชอบกินหนูนาเนี่ยคุณระวังไว้เถอะ
อืม เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เลิกแล้วให้น้องชายจับคนเดียวถึงจะมั่นใจ
นะ โอ้
แต่ลักษณะแบบนี้ก็น่ากลัวท่านผู้ชม
โห ครับ
อันนี้ต้องติดตามให้ได้นะครับ ขยะติดเชื้อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
หนีไม่พ้นหรอกหน่วยงานที่ที่เป็นเกี่ยวกับคลินิกอะ
ครับ
นะ โดยเฉพาะคลินิกหรือว่าโรงพยาบาล อันนี้มีชื่อโรงพยาบาลซะด้วยแต่ไม่น่าไม่น่าจะจะพลาดนะครับ
ชัดเจน นะฮะ ครับ
เอาไปที่สระบุรีกันบ้างในข่าวนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านผู้ชมที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องของการใช้ความเร็ว
โอ้ครับ
ต้องระมัดระวังมากนะครับ โดยเฉพาะขับผ่าขับผ่าน
ครับ
หน้าปั๊มแก๊สต้องระวังเป็นพิเศษวันนี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวดีว่ามีแค่คนได้รับบาดเจ็บไม่เสียชีวิตก็ตามแต่ว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากทีเดียวนะครับ
โอ้โหคุณ ครับ
ในช่วงบ่ายสามวันนี้ฮะคุณจิรเดชนะครับร้อยตำรวจโทชลาวุฒิปานเชี่ยวชาญนะครับพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองสระบุรีได้รับแจ้งบอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้ปั๊มแก๊ส แอล พี จี นะครับ ที่ริมถนนพหลโยธินนะฮะไปตรวจสอบภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละฮะ อยู่ริมถนนพหลโยธินขาเข้าเส้นทางเส้นทางเข้าตัวเมืองลพบุรี ประสานรถดับเพลิงนะครับทั้งหมด สิบสาม คันนะฮะเข้าไปดับเพลิงใช้เวลา
ครับ
สี่สิบ นาทีคุณจิรเดช
ครับ
กว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ สอบสวนเขาก็ทราบนะครับ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย รถบรรทุกสี่ล้อเล็กนะฮะบรรทุกกระเบื้องเซรามิกมาเต็มคันเลย วิ่งนะฮะไปเส้นทางสายลพบุรี พอมาถึงหน้าปั๊ม
ครับ
รถพ่วงมันแซง
อืม
ตกใจ
อ้าว
นะแล้วรถเสียหลักพุ่งเข้าไปในปั๊มนะฮะปั๊มแก๊ส แอล พี จี แห่งนี้นะชนเข้าไปที่หัวจ่าย นะฮะประกายไฟมันก็ลุกกันทีคุณเจรเดชพึบเดียวเท่านั้นนะฮะ
ครับ
รถพ่วงหนีนะครับรถที่ตามมาก็หลบ
ครับ
แต่ว่าหัวจ่ายไฟพึบไปแล้ว รถที่กำลังเติมแก๊สอะ อลหม่านเลยทุกคนพอไฟลุกพึบต่างคนต่างหนีต่างคนต่างหนีต่างคนต่างหนีอ่ะ
ครับ อืม ครับคุณคุณสุชาติเวลาไอ้เจ้าแก๊สเนี่ยนะครับเวลามันพึบเนี่ยมันไม่พึบธรรมดานะ
โอ้ ครับ ครับ พึบเลย
มันปึ๊บมัน
ครับ
กระจายวงออกไป
ครับ
จำได้ไหมที่เพชรบุรีจำได้ไหม
ครับ
ที่รถแก๊สไปคว่ำอ่า
ถนนเพชรบุรี ครับ
นะฮะ ครั้งนั้นน่ะโอ้ผู้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ครับ โอ้
โอ้
นี่ขนาดรถที่
นี่เฉพาะหัวจ่ายนะ
เรียกว่า เออ นี่หัวจ่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็รถที่กำลังเติมแก๊สเนี่ยได้รับความเสียหายไปทั้งหมด หก คันด้วยกันนะครับ
ครับ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะก็มีคุณกฤษดาบัวล้ำเลิศอายุ สามสิบสาม ปีคนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกนะฮะถูกไฟคลอกสาหัสนะครับ คุณน้ำเงินปัทมเสรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ถูกไฟคลอกขณะขับรถรอเติมแก๊สนะครับ
โอ้โห
อีกคนหนึ่งนะฮะนางสาวณัฐพรโชคชัยเกษมสุข ถูกไฟคลอกขณะขับรถมาเติมแก๊สเหมือนกันนะครับทั้งสามคนตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรี
ครับ โอ้โห
ส่วนรถ หก คัน คุณจิรเดช
ครับประกอบด้วยอะไรครับ
รถเก๋งวอลโว่
โอ้
รถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออส
ครับ
รถเก๋งนิสสันรถบรรทุก ที่ที่เขาเสียหลักแล้วก็เข้าไปชนหัวจ่ายนี่นะ
ครับ
อีกคันนึงนะครับรถกระบะเหมือนกัน
อือหือ
เสียหายหมด
ครับ
เสียหายหมดเลย
โอ้ย คือผมสงสารคนที่เขาไปรอเติมแก๊สนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วไม่รู้อีโหน่อีเหน่เออ
ไม่โนเน่ โอ้โห
นะฮะ
นี่ภาพที่คือเขาไปเจอลักษณะแบบนี้ผมก็กลัวฮะผมก็กลัวเพราะเห็นแก๊สเนี่ยคุณจิรเดชผมก็กลัวแล้วแล้วนี่เสียหลักพุ่งชนหัวจ่ายนะ
ครับ กลัว ครับอืม
แล้วหัวจ่ายก็ปึ๊บเดียวเท่านั้นนะ
พึบเลยเออ
โอ้ยตาย
โอ้ต้องระวังครับท่านผู้ชมครับนะฮะ
ครับ วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์
อ่าวันนี้วันศุกร์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเป็นวันศุกร์หันษา
ศุกร์หรรษา ครับ
ขับรถขับราด้วยความระมัดระวัง
ครับนะครับ
นะอัปปมาโท มัจจุโนปะทัง
โอ้โหอันนี้นะเป็นคำ
นี่สุภาษิตผมจำแม่นมาก
อันนี้เนี่ยคุณเนี่ยศึกษาพระธรรมเนี่ยได้แตกฉานมากแล้วก็
ครับ ครับ อืม
ผมก็ต้องชมคุณนะในฐานะที่คุณบวชเรียนมาแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
ดีกว่า ใครบางคนเนี่ย
เอาเดี๋ยวเขาโยงไปเดี๋ยวเขาโยงไปห้องน้ำอีก
ที่ไปสร้างจากุชี่อ่ะ
<laughs> เอาละฮะสำหรับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ไปไม่ออกแล้วฮะจากกุชชี่อะไรนะกุชชี่
อ่า อ่างน้ำวน
อ๋ออ่าน้ำวนนะครับเพราะผมไม่เคยมีไงคุณเจริญเดชนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับจะติดต่อกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นนะครับหลายช่องทางนะฮะเบอร์โทรศัพท์
นะฮะ ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด สองเบอร์นะครับหรือว่าคอลัมน์สายตรวจหน้าสามหนังสือพิมพ์ Komchadluek นะครับเข้าไปตรวจสอบจันทร์ถึงศุกร์และทาง
ครับ
Facebook นะครับอาชญากรรมทันข่าวและล่าสุดอีกช่องทางหนึ่งคุณจิรเดช
ครับ
สายตรวจประชาชน
อ่านะครับก็สามารถที่จะส่งรูปภาพทั้งคลิปเป็นคลิปวิดีโอภาพนิ่งก็ได้นะครับส่งเข้ามาทางช่องทางของอาสายตรวจประชาชนนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ วันนี้ยังไม่ลาท่านผู้ชมนะฮะก็เอาไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปสุนัขสุดฉลาดเลยคุณจิรเดชนะครับโยนบอลให้เพื่อน
อ๋อครับ โอ้
อ่าโยนบอลให้เพื่อนแล้วตัวเองทำเนียนเลยนะ
ฮะ
ไปเอาบอลของเพื่อนมาแทะซะอย่างนั้นนะเอาเราไปชมคลิปดูครับ
อ๋อครับ
ครับเห็นไหมทำเนียนทำเนียนเหมือนคุณจิรเดชเลยนะครับ
ครับ เนียน <laughs>
รายการสายตรวจระวังภัยคืนนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ